อัปเดตหน่อยค่ะ Money Magnet ตอนนี้นะคะโซเอาไปแล้ว1สีนะคะ และสีหนึ่งกำลังจะโซเอาตามไป
ใช่ ใช่ค่ะ ส่วนอีกสีหนึ่งที่ขายดีมากๆเลยก็คือ Arctic Ocean เนาะก็ใกล้หมดเช่นกันนะคะ
ใช่ค่ะเหลือสีอะไรบ้างที่ยังสั่งได้นะคะ กับกระเป๋าสตางค์เรียกทรัพย์ประจำปี 2026 นี้นะคะ มาดู Money Magnet ของเรากันเลยค่ะ
ใช่ค่ะ กระเป๋ารุ่นนี้นะคะ ทุกคนขายดีมาก ถ้าลูกค้าได้ไปดูหน้าเพจธนาราก็จะเห็นได้ว่ารีวิวคือมาเยอะมากนะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าจุดเด่นของรุ่นนี้ก็คือเราได้ collab กับหมอนก Bird Eye View เนาะนิ้งเนาะ
ใช่ค่ะ โดยลายปักบนกระเป๋ารุ่นนี้นะคะ จะไม่ใช่ลายปักธรรมดาค่ะ แต่เป็นลายปักนะคะ ที่มาจากไพ่ยิปซีค่ะ เราเลือก element นะคะไม่เราไม่ใช่เราสิ คุณหมอนก
หมอนก
Bird Eye View เนี่ยเราทำการ collab ร่วมกับเรานะคะ ในการดีไซน์ลายปักด้านหน้า โดยได้เลือกนะคะ
ใช่
สัญลักษณ์ของไพ่ยิปซีที่เป็นเหรียญ Pentacle Ace of Pentacles นะคะเป็นเหรียญที่ดึงดูดโอกาสทางการเงินนะคะ
Ace of Pentacles ใช่ นี่
ให้เข้ามาในกระเป๋าเรา แต่ยังไม่ใช่แค่นั้นยังคะ ยังมีดอกไม้3ชนิดนะคะที่
ใช่ค่ะ
เรียกว่าเป็นความหมายที่เสริมดวงทั้งนั้นเลย
ดีหมดเลย
อย่างเช่น ดอกทานตะวัน ดอกกุหลาบ แล้วก็ดอกดาวเรืองเนาะ ดาวเรืองก็เหมือนแบบความเฟื่องฟูนะคะ รุ่งเรือง แล้วก็ดอกทานตะวันนะคะ เหมือนแบบว่า
ความสำเร็จอ่ะ
ความสำเร็จแห่งแสงอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
แล้วก็
ดอกกุหลาบ
ดอกกุหลาบเสน่ห์
ใช่จะเป็นเรื่องของเสน่ห์นะคะ
แห่งการดึงดูดใช
ก็คือดอกไม้ที่เสริมพลังทั้ง3ดอกเนี่ย
่
ก็จะอยู่ล้อมรอบในตัวของ Pentacle ตัวนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
ก็คือแบบถ้าเราอะใช้กระเป๋าสตางค์ใบนี้ก็จะมั่นใจได้ว่าในปี 2569 นี้นะคะ ก็จะมีแต่สิ่งดีๆ มีแต่ความมั่งคั่ง มีแต่ทรัพย์เงินทองไหลมาเต็มมาจนเต็มตุงกระเป๋าใบนี้เลยนะคะ
แต่ยังไม่ใช่แค่นั้นนะ คือในกระเป๋าใบนี้มันเป็นรุ่นพิเศษเนาะ เป็นรุ่น collab นะคะ ก็จะมีนะคะ
มีการ์ดให้ด้วย
การ์ดเสริมดวงให้ด้วยนะคะ โดยการ์ดเนี้ยมันก็จะมีสัญลักษณ์นะคะ จากไพ่ยิปซีที่เป็นมือถือเหรียญ crown แล้วก็พระอาทิตย์เนาะ อันนี้หมอนกก็เลือกมาให้แล้วว่าถ้าสัญลักษณ์นี้ติดตัวเราตลอดเนี่ย
นี่
ก็จะช่วยเสริมความมั่งคั่งร่ำรวยให้ด้วย แล้วก็หลายๆคนก็จะได้โปสการ์ดนี้นะคะ ที่เป็นของคอลเลกชันนี้ไปด้วย และในโปสการ์ดเนี้ย จะมี QR code
นี่ด้านหลังตรงนี้
ที่เป็น QR code ที่สแกนนะคะ เพื่อรับ wallpaper ลายเดียวกับสีกระเป๋าที่ตัวเองซื้อไปเลยนะคะเพื่อไปใช้เป็น
ใช่ ค่ะ
wallpaper ในโทรศัพท์มือถือด้วย
ใช
เนาะ
่
อ่ะนอกจากความดีงามความสวยงามแล้วก็ความหมายของเขาที่ดีแล้วเนี่ยช่องจัดเก็บน้องยังดีมากๆ คือถือว่าเป็นกระเป๋าอีกรุ่นที่แบบว่าเหมือนใช้งานเสริม
รีวิวให้ดูเลย
look up look ได้ด้วยไม่ใช่แค่ up ดวงแต่ up look แล้วก็เรียกว่ามีฟังก์ชันที่ตอบโจทย์การใช้งานด้วยนะคะ น้องจะเป็นกระเป๋า wallet สไตล์กึ่งคลัชเนาะพี่นก คือสะพายยาวก็ได้แบบนี้
นี่แบบนี้นะคะ
มีสายยาว cross body ให้นะคะ
หรือว่าเราจะถอดสายออกแล้วก็เก็บในกระเป๋าใบหลักของเราก็ได้นะ
ใช่เพราะว่าน้องจริงๆเป็นทรง slim แล้วแบบว่าไม่กินที่กระเป๋าเลยแต่ฟังก์ชัน full wallet ด้านในมีนะคะ
นี่ลองดู
ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นช่องซิป เปิดมามี partition แบ่งเก็บให้เผื่อเราเก็บพวกแบบของจุกจิก เครื่องสำอางเล็กๆ ยางรัดผมใดๆ ทิชชู่แห้งอะไรเงี้ยสามารถใส่ได้ คือมันไม่ใช่ ทรง typical กระเป๋าสตางค์ทั่วไปธรรมดาที่ใส่ได้แค่บัตรกับแบงค์เนาะแต่ว่าใส่ได้มากกว่านั้น โทรศัพท์มือถือก็ใส่ได้ ขอยืมหน่อย
นี่โทรศัพท์มือถืออันนี้เป็นของนิ้งนะคะ เป็น iPhone
16
แต่รุ่นนี้ถ้าใส่ iPhone ของนิ้งก็จะเห็นว่าแบบมันยังมีพื้นที่อีกเยอะมากๆในกระเป๋าเนาะ
ใช่นะคะ แล้วก็คือเราสามารถถืออย่างเงี้ย ไปทำกิจกรรมกินข้าวอะไรได้เลยเนาะ
ใช่
และ
iPhone Pro Max หรือว่า Samsung ไซส์ใหญ่ๆสามารถใส่ได้หมดเลยนะคะ
สบายมากนะคะแล้วด้านในฟังก์ชันตรงนี้ก็จะเป็น
นี่
full wallet เนาะ ก็จะเป็นช่องใส่บัตรนะคะ ใส่ได้มากกว่า 10 ใบ แล้วก็ partition เก็บแบงค์และใบเสร็จต่างๆ เนาะ พื้นที่ตรงกลางอย่างที่บอกก็คือกุญแจรถโทรศัพท์มือถือใส่ได้สบายๆนะคะ ยังไม่หมดแค่นี้ค่ะ ด้านหลังเนี่ยยังมีช่องซิปเนาะ เผื่อใครเอาไปเก็บเหรียญ แต่ว่าเราจะมีช่องใส่การ์ดตรงนี้ให้ด้วย ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะ สามารถเก็บการ์ดที่แถมมาให้เนาะ
ใช่ เราแนะนำให้ลูกค้าทุกคนนะคะ ได้การ์ดเสร็จแล้วให้เก็บไว้ในกระเป๋าสตางค์ในช่องที่เราเตรียมไว้ให้นะคะ เพื่อเสริมพลังงานให้กระเป๋าสตางค์ใบนี้นำพาแต่ทรัพย์สมบัตินำพาแต่โชคลาภนะคะ
นี่
เข้ามาสู่เราค่ะ
ใช่ แต่ช่องนี้จริงๆมันก็เป็นช่องฟังก์ชันอีกฟังก์ชันหนึ่งนะคะ ที่ลูกค้าอาจจะคีย์การ์ดต่างๆ เช่นคีย์การ์ดเข้าคอนโด บัตรจอดรถหรือเดี๋ยวรถไฟฟ้าสมัยนี้มันเป็นการ์ดเนาะเสียบไว้ตรงนี้มันสามารถสแกนได้นะคะ
ได้หมดใช่
เวลาเราจะใช้ทำกิจกรรมต่างๆ แล้วก็คือสามารถใส่ในช่องนี้ได้เลย ส่วนพื้นที่ด้านหน้าก็เก็บ
อ่ะ
เหรียญอะไรก็ว่าไปนะคะ ฟังก์ชันก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับ Money Magnet Wallet ที่ทั้งสวย
ค่ะ ค่ะ
อัพดวง แล้วก็อัพลุคได้ในเวลาเดียวกัน
ใช่ อ่ะเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันดีกว่าว่าตอนนี้นะคะ ก็จะมีสีของนิ้งเป็นสีชมพูโรสสูตรนะคะ
ใช่
แล้วก็สีเขียวนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีเขียว Basil นะคะ สีเขียวเหนียวซับนะคะ ที่ยังพร้อมส่งอยู่นะคะ แล้วก็จะมีสีอื่นอีกนิ้งอาจจะขอเป็นสี
สีดำ
Brown Carnation หน่อย Brown Carnation นี่นะคะ
Brown Carnation โอ้ยสีนี้ก็มาแรงในช่วงนี้มากๆ
สีนี้ก็สวยนะคะ พร้อมส่งอยู่นะคะ อันนี้เราเกี่ยวสายมาให้ดูเลยเนาะ Brown Carnation แล้วก็มีสีดำด้วย
ใช่ค่ะ สีดำก็สวยค่ะ
แต่ว่าลูกค้าคะจำนวนน่ะมันเหลือไม่เยอะแล้วนะ เหลือประมาณแค่10กว่าใบเท่านั้นเองนะคะ ในแต่ละสีเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าลูกค้าแบบ เอ้ย อยากได้อะแบบดูแล้วฉันเล็งไว้แล้วแต่แบบยังลังเลอยู่นะ อยากจะให้รีบตัดสินใจนิดนึงนะคะ เพราะว่าสีขายดีมากจริง
ใช่
ตอนนี้สีนี้ก็คือโซเอาไปแล้วนะโซเอาไปแล้ว
สีแดง Red Garnet คือโซเอาแล้วนะคะ
ใช่ เอาอันนี้มันดู follow
ฟอลโล่มาแบบใด
อ่ะ นี่นะคะประมาณนี้
อะ นะคะ สีก็จะมีหลายโทนสี
นี่
เพราะเรามา7สีเลย เพราะว่าเชื่อว่าหลายๆคนน่ะ ถือเคล็ดเรื่องการใช้สีตามประจำวันเกิดเนาะ
ใช่ แต่ว่าถ้าลูกค้าไม่ได้ถืออะไรก็สามารถใช้ในสีที่ลูกค้าชอบได้เลยนะคะ
มั่นใจใช่สีที่มั่นใจได้เลยอะ
ใช่ สวยทุกสีเลย
สวยมาก คือมันก็จะเป็นลายปักที่แบบว่าสวยงามมากอะเนาะเนี่ย
ใช่
อ่ะ ใครอยากได้กระเป๋าสตางค์ที่ทั้งใช้ดีและเอาไป up look และ up ดวงด้วยนะคะ แนะนำ Money Magnet Wallet ของเราเลยค่ะ
ค่ะ Money Magnet ค่ะ สวัสดีค่ะ